สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจำนวนนับมากกว่า หนึ่งแสนนะคะ ในหัวข้อที่สอง หัวข้อที่สองที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ เลขโดดคืออะไรเลขโดดเป็นชื่อเรียกตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะคะ หลักแต่ละหลักมีค่าประจำหลักแตกต่างกัน เลขโดดในแต่ละหลักมีค่าตามค่าประจำหลักนะคะ ดังนั้นเลขโดดตัวเดียวกันเมื่ออยู่ในหลักต่างกันจึงมีค่าต่างกัน ยกเว้นศูนย์นั่นเองค่ะ นะเรามาดูรูปภาพแสดงหลักเลขและค่าประจำหลักนะคะ สำหรับหลัก ค่าประจำหลักของแต่ละหลักมีค่าเป็นสิบเท่าของหลักที่อยู่ถัดไปทางขวามือ ตัวเลขในแต่ละหลักจะมีค่าตามค่าประจำหลักนั้นๆนะคะ เช่น หลักหน่วยมีค่าประจำหลักก็คือหนึ่ง หลักสิบมีค่าประจำหลักคือสิบ หลักร้อยมีค่าประจำหลักคือหนึ่งร้อย หลักพันมีค่าประจำหลักคือหนึ่งพัน หลักหมื่นค่าประจำหลักก็คือหนึ่งหมื่น หลักแสนค่าประจำหลักก็คือหนึ่งแสน หลักล้านค่าประจำหลักคือหนึ่งล้าน หลักสิบล้านค่าประจำหลักก็คือสิบล้าน หลักร้อยล้านค่าประจำหลักก็คือหนึ่งร้อยล้าน หลักพันล้านค่าประจำหลักก็คือหนึ่งพันล้านนะคะ ไปเรื่อยๆ ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักมีค่าเท่ากับผลคูณของเลขโดดนั้นกับค่าประจำหลักนะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างจำนวน สามสิบหกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน สามอยู่ในหลักสิบล้าน ค่าประจำหลักของหลักสิบล้านก็คือสิบล้าน สามคูณสิบล้านมีค่าเท่ากับสามสิบล้าน หกอยู่ในหลักล้าน ค่าประจำหลักก็คือหนึ่งล้าน หกคูณหนึ่งล้านเท่ากับ หกล้าน เจ็ดอยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับเจ็ดคูณหนึ่งแสนเท่ากับเจ็ดแสน ห้าอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับห้าคูณหนึ่งหมื่นเท่ากับห้าหมื่น แปดอยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับแปดคูณหนึ่งพันเท่ากับแปดพัน เรามาดูชื่อหลัก ค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง สามล้านหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสอง เลขหกอยู่ในหลักพันนะคะ ค่าประจำหลักของหลักพันคือ หนึ่งพัน ดังนั้นหกอยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ หกพัน ค่ะ ข้อที่สอง สิบสามล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันหกสิบสอง เลขศูนย์อยู่ในหลักร้อย ค่าประจำหลักคือ หนึ่งร้อย ศูนย์อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ต่อไปข้อที่สาม แปดร้อยยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พัน เลขสองอยู่ในหลักสิบล้าน ค่าประจำหลักเท่ากับสิบล้าน สองอยู่ในหลักสิบล้านมีค่าเท่ากับยี่สิบล้านนั่นเองค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดทบทวนกันนะคะเด็กๆ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าใด เรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ หกล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสี่ สี่อยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับสี่แสน ข้อที่สอง แปดสิบสองล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สองอยู่ในหลักล้าน มีค่าเท่ากับสองล้าน ข้อที่สาม ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น ห้าอยู่ในหลักร้อยล้าน มีค่าเท่ากับห้าร้อยล้าน ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน หัวข้อต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ